วิธีฝึกสมองให้หาเงินได้มากขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าเราสามารถฝึกสมองให้หาเงินได้มากขึ้นได้ด้วยเหรอ คำตอบคือ ใช่ ทุกคนสามารถฝึกสมองให้หาเงินได้มากขึ้นได้ ซึ่งวอลเตอร์ ชไนเดอร์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้ทำสำเร็จและแนะนำให้ผู้อื่นทำตามวิธีการนี้ ซึ่งได้ผลไปแล้วทั่วโลก จึงนับว่าโชคดีที่คุณเจอและดูคลิปนี้จนจบ สำหรับวิธีการฝึกสมองนั้น ชไนเดอร์แนะนำให้ทำตามสี่ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ขั้นตอนนี้สำคัญมาก คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น มีเป้าหมายทางการเงิน ต้องการมีเงิน สามล้านบาทต่อปี เป็นต้น สิ่งแรกเลย คุณต้องกำหนดให้ชัดว่าเป้าหมาย หกหมื่น บาทต่อสัปดาห์ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน และ สามล้านบาทต่อปี เพื่อให้สมองของคุณได้คุ้นเคยกับเงินจำนวนนั้น สอง ใช้คำยืนยัน สร้างคำยืนยันง่ายๆ เช่น ฉันมีความสุขและความรู้สึกขอบคุณ ที่ตอนนี้ฉันมีเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ให้ท่องคำยืนยันนี้ทุกเช้าและก่อนนอนวันละ ห้าถึงสิบ ครั้ง โดยระหว่างท่องให้หลับตาและให้นึกภาพข้อความเด้งเตือน เมื่อมีเงินเข้ามาในแอปโทรศัพท์มือถือ โดยสร้างเป็นภาพยนตร์ในใจและทำอารมณ์ราวกับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแล้ว เห็นให้ชัดว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ครอบครัว เพื่อนๆ และองค์กรการกุศลต่างๆ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเป็นการฝึกกระตุ้นสมองให้คุ้นเคย โดยเฉพาะคอร์เทกซ์ด้านหน้าซ้าย ซึ่งเป็นส่วนเดียวกับสมองของอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์ สาม จินตนาการถึงความสำเร็จ เพื่อให้ได้ผลดี ให้คุณตัดรูปคุณมาแปะลงบนกระดาษที่เขียนเป้าหมายไว้ แล้วล้อมรอบไปด้วยรูปรถที่คุณต้องการขับ บ้านที่คุณอยู่ สถานที่เที่ยวพักผ่อนที่คุณปรารถนา หรือแม้แต่รูปองค์กรการกุศลต่างๆที่คุณบริจาค ทำให้มันเหมือนเกิดขึ้นจริง เพื่อตอกย้ำสมองของคุณให้คุ้นเคย สี่ ลงมือทำทุกวัน ถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้มีรายได้จำนวนนั้นเป็นจริง ให้ตั้งคำถามว่าการจะบรรลุเป้าหมายได้นั้น คุณต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ หนึ่งถึงสอง อย่าง จากนั้นก็ลงมือทำมัน หนึ่งถึงสอง ขั้นตอน เพื่อให้สิ่งนั้นเป็นจริง นี่คือเคล็ดลับฝึกสมองให้หาเงินได้มากขึ้น เป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ใช้คำยืนยัน สร้างจินตภาพถึงความสำเร็จ และดำเนินการทุกวัน จิตใจของคุณเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ลงมือฝึกสมองของคุณอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เอาแต่ฝัน เป็นกำลังใจให้นะครับ